บสอง
อ่า
กราบสาม ไหว้พระอรหังสัมมาสัมพุทโธภควา
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา
พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ
พุทธังภะคะวันตังอภิวาเท
กราบลงหนึ่งครั้งสวากขาโตภควตาธัมโม
มิ สวากขาโตภะคะวตาธัมโม
ธัมมังนัมสสามิ
ธัมมัง
กราบลงหนึ่งครั้ง สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ
สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ
สังฆังนามามิ
สังฆังนะมามิ
กราบลงหนึ่งครั้ง อ้าวว่าตัวตุลุงเด้อไว้บนแขน พนมมือ เอสหังพันเต
เอสหังพันเต
สุกิระ
สุจิระ
ปาริเด
ปะเรเน
พุทธัม
พุทธัง
ปิตัง
ปิตัง
ภควันตัง
ภะคะวันตัง
สารนังคัจฉามิ
สรณังคัจฉามิ
ธัมมันจะ
ธัมมัญจะ
ภิกขุสังฆัญจะ
ภิกขุสังฆัญจะ
ละพยาหังพันเต
ระพยาหังพันเต
ปะพัชชัง
ปะ
ทุติยัมปาหังพันเต
ทุติย
แล้วหล่อเชีย
หังพันเต
สุจิระ
สิบเอก
ระ
ปาริเด
สิบโทไม่มา
ปะเรเน
พุทธัม
นั่งอย่างนี้เนาะแล้วก็ว่าโอ้โหนั่งอาปากอยู่เลย
ปิตัง ภ ควันตัง
สำรวมเลย
ภะคะวันตัง
สรณังคัจฉามิ
สรณังคัจฉามิ
ธัมมันจะ
ธัมมัญจะ
ภิกขุสังฆัญจะ
ภิกขุสังฆัญจะ
ละพยาหังพันเต
ระพยาหังพันเต
ตัสสะ
ตัสสะ
ภควโต
ภะคะวะโต
ธัมมวินาเย
ธัมมาวินัย
ปะพัชชัง
ปะภะชัง
ตติยัมปะหังพันเต
ตติยปะหังพันเต
สุจิระ
สุจิระ
ปริเน
ปะเรเน
พุทธัม
พุทธัง
ปิตัง
ปิตัง
ภควันตัง
ภะคะวันตัง
สารนังคัจฉามิ
สรณังคัจฉา
ธัมมันจะ
ธัมมัญจะ
ภิกขุสังฆัญจะ
ภิกขุสังฆัญจะ
ละพยาหังพันเต
ระพยาหังพันเต
ตัสสะ
ตัสสะ
ภควโต
ภะคะวะโต
ธัมมวินาเย
ธัมมาวินัย
ปะพัชชัง
ปะภะชัง
นั่งตามสบายเลย อ่านั่งสบายเออดับคนสบายกันแล้วลูกอหังพันเต
หังพันเต
ปะพัชชัง
ปะภะชัง
ยาจามิ
ที่ผมยืนรอเนี่ย
อิมานิ
ผมยืนรอบัตรเนี่ย
กาสายานิ
ไม่รู้มันแบบแบบไปไม่ได้
วัฏฐานิ
แล้วอยู่ๆมัน
ไคเหตวา
ติดต่อธนาคาร
ปภาเชทะ
แม่งบัตร
มัมพันเต
เข้าไปเลย
อนุกัมปัง
ทำไง
อุปาทายะ
ต้องติดต่อธนาค
ทุติยัมปิ อหังพันเต ปะพัชชัง ยาจามิ อิมานิ กาสายานิ วัฏฐานิ คเหตวา ปภาเชทะ มังพันเต อนุกัมปัง อุปาทายะ ตติยัมปิ อหังพันเต ปะพัชชัง ยาจามิ อิมานิ กาสายานิ วัฏฐานิ คเหตวา ปภาเชทะ มังพันเต อนุกัมปัง อุปาทายะ เกสา โลมา นาขา ทันตา ตะโจ ตะโจ ทันตา นาขา โลมา เกสา คุกเข่าขึ้นกราบทั้งสามครั้ง คุกเข่าขึ้นกราบทั้งสามครั้ง กราบทั้งสามครั้งกราบหนึ่งกราบทั้งสามครั้งพร้อมกัน
สาขาไอ้เนี่ย ตรงข้างเสรีอ่ะ
อ่ะขึ้นบนเนี่ยลุง
ก็ต้องไปจับรางวัลอย่างเดียว
ขึ้นมาทั้งสองเลย
ไปขึ้นไป
ขึ้นมา
แก้ผ้า
เป็นสามนกราบสอง กราบสาม ประเคนขันศีล ยกขึ้นอ้าวพนมมืออหังพันเต สรณสีลัง ยาจามิ ทุติยัมปิ อหังพันเต สรณสีลัง ยาจามิ
ยาจามิ
ตติยัมปิ อหังพันเต สรณสีลัง ยาจามิ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมสามยกพร้อมกัน นะโมตัสสะ ดังๆอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโม
ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ว่าตัวลองขอเด้อพุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิ
พุทธัง
สรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิ สรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ปานาติปาตาเวรมณี ปานาติปาตา
เวรมณี
อทินนาทานา
อทินนาทานา
เวรมณี
เวรมณี
อภัมมจริยา
อภัมมจริยา
เวรมณี
เวรมณี
มุสาวาทา
มุสาวาทา
เวรมณี
เวรมณี
สุราเมรยะ
สุราเมรยะ
มัชฌะ
มัชฌะ
ปมาทัฏฐานา
ปมาทฐานา
เวรมณี
เวรมณี
วิการโภชนา
วิการโภชนา
เวรมณี
เวรมณี
นัจจคี
นัจจคี
ตวา
ตวา
ทิตวิสู
ทิตวิโส
ทัสนา
ทัสนา
เวรมณี
เวรมณี
มาลาคันธะ
มาคันธ
วิเลปานะ
วิเลปานะ
ทารณะ
ทารณะ
มันธนะ
มันธนะ
วิภูสนฐานา
วิภูสนฐา
เวรมณี
เวรมณี
อุจจาสยนะ
อุจจาสยนะ
มหาสยนา
มหาสยนา
เวรมณี
เวรมณี
ชาตโร
ชาตโร
ปรสตะ
ปรสตะ
ปฏิคหนา
ปฏิฆานา
เวรมณี
เวรมณี
สิกขา
สิกขา
ปะทัง
ปะทัง
สมาธิยามิ
สมาธิยามิ
อิมานิ
อิมานิ
ทัสสะ
ทัสสะ
สิกขา
สิกขา
ปทานิ
ปทานิ
สมาธิยามิ
สมาธิยามิ
อิมานิ
อิมานิ
ทัสสะ
ทัสสะ
สิกขา
สิกขา
ปทานิ
ปทานิ
สมาธิยามิ
สมาธิยามิ
อิมานิ
อิมานิ
ทัสสะ
ทัสสะ
สิกขา
สิกขา
ปทานิ
ปทานิ
สมาธิยามิ
สมาธิยา
กราบลงสามข้างพร้อมกันกราบหนึ่ง กราบสอง กราบสามอปอลองปอเนออิสิตังบาทิตังโตมาคีปะเมวะเมสันโตสัพเพปุเรนโตสังฆปะจันโท ปานาลโสยะธามานิโชติระโสยะธาสัพพิติโยหิวสันตุสัพพะโรโคนาสันตุมาติสุขีติคายุโกภาวะอภิวาทานาสีเลสานิจังวุฒาปจยตตาโรธรรมาวัฏันติอโนสุขังพลังกราบลูกหนึ่งครั้งเสร็จพิธีละกราบลูกหนึ่งครั้ง กราบ
กราบกราบลง
อ้าวไปอยู่ปราสาทลาไปรอตุลุงเนอะเสร็จพิธีแล้ว